สวัสดีค่ะ Mobile บี เอ็น เค สี่สิบแปด ค่ะ Mobile ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะคะ เข้ามากด Subscribe กันได้ที่ช่อง Dailynews Live ขีด ที เอช ค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ กดเลยกดเลยหมดเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
มาเริ่มที่ภูเก็ตก่อนแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้สักสามทุ่มครึ่งนะครับนายนรพัฒน์ปลอดทองนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตก็เปิดเผยว่า
ครับ
เกิดเหตุเรือล่มนะฮะหลายจุดด้วยกันนะครับทั้งที่เกาะเฮและก็เกาะไม้ท่อนนะฮะ
อืม
อันเนื่องมาจากมรสุมและคลื่นลมแรงในช่วงเย็นที่ผ่านมา
ครับ
เขาบอกว่าคลื่นเนี่ยสูงถึงห้าเมตรเลยนะ
โอ้
บางจุดนะห้าเมตรนี่คือสูงเท่าสะพานลอยอ่ะ
ครับ
โอ้โหสูงนะ
น่ากลัวมากนะครับ
น่ากลัวนะฮะก็ปรากฏว่าเ, เกิดเรือหลายลำนะฮะล่มนะฮะเป็นเรือนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเราก็สรุปมาได้ดังนี้นะครับบอกว่ามีเรือฟินิกซ์ไดฟ์วิ่งนะครับอันนี้มีผู้โดยสารเก้าสิบสาม
ครับ
คน
โอ้โฮ
ลูกเรือและไกด์สิบสองคนนะครับรวมเป็นหนึ่งร้อยห้าคน
ครับ
ล่มนะครับที่เกาะเฮ นะฮะเกาะเฮเกิดเหตุเกิดประมาณใกล้ๆหกโมงเย็นนะฮะ
ครับ
ล่าสุดนะครับมีรายงานแล้วนะครับว่าพบผู้เสียชีวิตเนี่ยรวมแล้วสิบสองรายแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเ, เพิ่มอีกหรือไม่นะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็มีผู้สูญหายด้วย
อา
มีผู้สูญหายอีกประมาณห้าสิบสามคน
ครับ
ที่เหลือก็ช่วยมาได้
ครับ
นะครับนี่ฮะสูญหายนี่ก็ยังเร่งหากันอยู่นะตอนนี้นะ อีกลำหนึ่งครับเป็นเรือเซเนริก้านะครับเรือนี้นะฮะมีผู้โดยสารสามสิบเก้าคน
ครับ
มีกัปตันและลูกเรือสองคน
อืม
รวมเป็นสี่สิบเอ็ดคน
ครับ
นะครับไอเรือ เรือเซเนริก้านี้นะฮะอันนี้ล่มที่ เกาะ ไม้ท่อน
ไม้ท่อน
อืม
ครับ
นะครับแต่ว่าช่วยเหลือได้ทั้งหมด
อืม
ทั้งสี่สิบเอ็ดคนเลย
โอ้โฮ โชคดี
เคราะห์ดีมาก
โชคดีมากนะครับ
นะครับ
เรือประมง
อีกลำหนึ่งครับอันนี้เป็นเรือเล็กนะเรือเจ็ตสกีสองคน
อืม
เอาเป็นเจ็ตสกี
ครับ
อันนี้ช่วยได้ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะอันนี้ก็ช่วยได้ขึ้นที่ท่าเรือแหลมพันวา
อืม ครับ อา
นะก็ปรากฏว่าในในในเหตุที่เกิดขึ้นที่เมื่อคืนนี้เมื่อเมื่อเย็นนี้นะที่ที่ภูเก็ตเนี่ย เสียชีวิตหนึ่ง
ฮะ
เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนคือเรือพวกนี้ก็จะนำพวกนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย นะครับไปที่เกาะแล้วก็ไปดำน้ำกัน
อา
ก็คือเป็นเรือไดวิ่งนี่เอง
เป็นเรือไดวิ่ง
ครับ
ปรากฏว่า
เจอลมแรง
สภาพอากาศอืม
ตอนขาออกไปเขาบอกว่าไปกันหลายลำนะ
อา
แต่ว่าบางลำยังไม่ทันออกเขาต้องทยอยออก
อ่า
ครับ
ออกกลับมาฝั่งภูเก็ต ก็เขาก็เตือนแล้วนะว่ามันมีพายุมี
อย่าออก
มัน
อะไรนะ
มีพายุเข้า
อ่า
อ่า
มา
มันอันตรายจริงๆ
จะออก อันตรายทีนี้
ครับ
อันตราย
ก็เขามองว่ามันยังไม่ทันน่าจะไปผ่านได้
มันมันน่าจะทันนะ
ดูจากรูปสิ
ปรากฏว่า
คลื่นเอียง เรือเอียงเลยนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเขาถ่ายรูปมาเลยนะโอ้โห
อันนี้เนี่ยถ้าเรือเรือประมงเข้าไปช่วยแล้ว
สูงมาก ครับนี่
นี่จะ
เนี่ยไปเรือประมง
นี่ขึ้นเรือประมงได้
นี่โอ้โห
เรือประมงเข้าไปช่วยขึ้นมาได้แต่
อ่า
ครับ
ก็มีมีสูญหายนะ
นะฮะสูญหายเนี่ยยังหาอยู่
ยังหาอยู่เพราะโอ้โหมันหายากเพราะว่าช่วงนี้สภาพอากาศมันไม่เป็นใจจริงๆ
อืมนี่แหละครับนี่แหละ
ภาคใต้ช่วงนี้ตกหนักมาก
ครับผม นี่ฮะ
ตัวช่วงพายุมรสุมนะครับ
อืมนี่ฮะก็
อันตราย
มีมีกัปตันของเรือฟีนิกซ์เขาก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเขานำท่องเที่ยวไปเนี่ยเกือบร้อยคนเนี่ยนะ
อืม
ออกจากท่าเทียบเรือท่าอ่าวฉลองตอนเช้าเก้าโมงเช้านะครับแล้วก็นำนักท่องเที่ยวเนี่ยไปดำน้ำเล่นที่บริเวณเกาะราชา
ครับ
ครับ
ที่ตำบลราไวย์
อืม
อำเภอเมืองภูเก็ตเนี่ย
อืม
จากนั้นก็จะพานักท่องเที่ยวกลับจากเกาะราชาเข้ามาที่ที่ฝั่งภูเก็ตเนี่ยสักหกโมงเอ่อสี่โมงครึ่งตอนเย็น
ครับ
ครับ
อืม
ปรากฏว่าพอแล่นมาผ่านแหลมโม่งห่างจากเกาะเฮประมาณสองไมล์ทะเลคลื่นสูง
ครับ
สี่ถึงห้า เมตรอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย
โอ้โฮ
สูงมากนะครับซัดเข้าทางหน้าเรืออย่างแรงเลยตลอดที่เรือวิ่งเลยนะ
เจอคลื่นเลย ครับ
อืม
เรือวิ่งไปเรือซัดปุ้มปุ้มอย่างเงี้ยเรือมันก็โยกโยกโยกปรากฏว่า
อืมโอ้
สุดท้าย
ต้านไม่ไหว
น้ำมันเข้าท้องเรือเนี่ยสูบไม่ทัน
ครับ อืมไม่ทัน
อืม ก็อับปาง
ค่อยๆล่มลง
ครับ
ระหว่างนั้นนักท่องเที่ยวก็โอ้โห
โอ้โหดูดูแล้วจีนด้วย
แล้วต้องท่องเที่ยวจีนด้วย
โอ้โฮ
จีนด้วยดูคนชงเชงกัน
อันนี้ภาพจากคลิปหรือเปล่าเนี่ย
จีนด้วยครับสวมชูชีพกันไม่ทันเลยแล้วก็ทยอยลงเรือยางกันเนี่ยนะแพยางเนี่ยปรากฏว่าระหว่างนั้นก็
อา
อย่างว่าไงคนเยอะมาก
คืออันนี้ต้องระวังอะนะ
สุดท้าย
การจะไปเที่ยว
อืม
โชคดีนะ
ตรงไหนก็แล้วแต่
โชคดีที่มีเรือประมงอยู่แถวนั้นนะไปช่วยทันนะ
เรือประมงช่วยทัน
เออช่วยช่วยทันไม่งั้นจะไม่งั้นจะเยอะกว่านี้อะไม่งั้น
ครับ
ไม่งั้นอาจจะ
จะจะสูญเสียเยอะกว่านี้เออสูญเสีย
อาจจะมีข่าวเศร้ามากกว่านี้
ครับ
เยอะกว่านี้
อืมนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราก็ตามกันทั้งวันนะวันนี้เขาก็เกาะหาอยู่อะผู้สูญหายนะครับ